สวัสดีครับนะ เก่งแต่ในโซเชียลครับพี่น้องพอในขึ้นบัลลังก์เทๆนะโอ้ย เจ็บหมดหัวเลย <laughs> ศาลดาวไว้ <laughs> ว่ายังไงนะจะมาทำไมศาลจะเลือกเก่งก็ศาลดีได้บัดนี้เอากูก็เพิ่งรู้
ตัดสินแทนศาลไปแล้วจ้ะ
ตัดสินแทนศาลเก่งกว่าศาลอีกบัดนี้
อันนี้เล่านิทานนะจ๊ะ
อันนี้ก็เล่านิทานให้ฟัง
อย่ามาดิ้นเด้อ กูว่าเรื่องหมา
อืมอันนี้
หมาอย่าออกมาดิ้นนะอืม
<laughs> เออหมาจะออกมาดิ้นนะรับความจริงบ้างนะ เป็นยังไงล่ะเกือบเข้าคุกแล้วครับ <laughs> ไปพูดเองเออเองทั้งนั้นครับลูกความเกือบเข้าคุก <laughs> กูก็เคยเห็น คิดว่าจะไอ้เลือดใบรับรองแพทย์ขึ้นไปมันจะก็จะเชื่อโอ้ยศาลบ่ได้โง่เด้อ
ถ้ามันระบุอาการที่แบบว่าเอ่อร้ายแรงหรืออะไรที่จนจนมาศาลไม่ได้นะมันก็มันก็ไอ้นี่อยู่ศาลก็อนุโลมอยู่
เนี่ย ฮะ อืม ครับผม อ่า มันก็นั่นอยู่นุโลมอยู่ แต่ว่า
อ่า
แต่ว่ามีการระบุใช่ไหม
ไม่มีมีแค่อ่ามีแค่ให้ไปพักรักษาตัวที่บ้าน
ไม่มีการระบุ อืม อ่ามีการไปรักษาตัวที่บ้านก็แค่นั้นนะแต่ อันนี้แหละครับที่มันโดนหนักนะ โดนหนักโดนด่าโดนตำหนิเลยแหละ
แล้วบอกว่ากระทบกระเทือนถึงสมองจะคืออันหมอไม่ได้ระบุไงถ้ามันมีมันก็ต้องระบุใช่ไหม
อ่า อืม ครับบอกว่าสมองได้รับกระทบกระเทือนนี่แล้วก็มีการไปเปิดเรี่ยรายเงินได้ทีนี้
เออ มี
อ่ามีการไปเปิดเรี่ยรายเงินอยู่หน้าโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่แหละครับคืออะไรคือมหกรรมในการหาแดกหากินแบบไม่ง่ายนะ
ใครหลอกใครคะ
ไม่รู้ใครหลอกใครนะคิดดูเองนะ
ใครหลอกสังคมคะ
ไม่รู้ใครหลอกสังคมนะบอกว่าอะไรสมองได้อ่านได้รับอันอ่าอันการกระทบกระเทือน
อันเลือดเลือดข้างในสมอง
ใครหลอกสังคม เลือดคั่งในสมองโอ้เกือบตาย เข้าห้อง
<laughs>
ไอ ซี ยู โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้แหละครับคนก็โอยโอนเงินไปรัวๆแหละครับทีนี้โอนเงินไปรัวๆแหละทีนี้เห็นไหมล่ะ ค่าวิชาชีพก็มีการเปิดเรี่ยไรจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อืมนะครับเนาะ อีแตดม่วงอ่ามาตอบกูนะอีหามึงมันไม่ใช่เรื่องของมึงอีหามึงมึงจะเสลน นะ อ่า นะ ปากว่างใช่ไหมอมควายนะถ้าปากมึงว่างมึงอมควายนะอีหามึงนะอืมอีสัตว์มึงไม่ต้องออกมาเสลนเดี๋ยวกูตบปากมึงอีหานี่
ไข่ข้าวไปใส่ละไข่ข้าว
นะ อืม อ่ามึงอย่าเสลนนะ
อุ้ยบอกบอก
อืมใครหลอกลวง เอฟ ซี กันแน่หืม ใครหลอกลวง ใครกันแน่ที่หลอกลวงสังคม
อ๋อ
อันนี้อันนี้ศาลหลอกลวงไหมครับนี่คำพิจารณาของศาลนี่ศาลหลอกลวงไหมครับนี่ ศาลหลอกลวงไหมนี่ ศาลหลอกลวงอยู่บ่นี่ฮะ ศาลหลอกลวงไหมคำพิจารณานี่ ฮะ มันชัดเจน นะครับเราพูดตามความจริงนี่ เออเพราะมึงไม่ทำมึงจะแถยังไง มึงจะแถ อีห่านั้นไม่มีห่าอะไรทีนี้มึงคิดว่ามันจะรอดเหรอครับไม่รอด ให้มึงหัวเราะไปให้มึงดีใจไป วันนี้มึงหัวเราะวันหน้ามึงร้องไห้ทีนี้เอาเขาก็จะยำมึงแหละทีนี้เอาทีใครทีมัน เอาทีใครทีมันมึงหนักกว่ามันอีกนะทีนี้มึงหนักกว่าบักไหลอีกนะกูบอกให้เลยนะ อ่ามึงหนักกว่าบักไหลอีกวันนี้เดี๋ยวบักไหลยำหัวมึงอีกนี่ อ่ามึงอย่าร้องก็แล้วกันนะมึงหนักหนานะมึงเป็นคนทำลายชาติทำลายแผ่นดินเลยนะทำลายทรัพยากรป่าไม้เลยนะ ค่าปรับมึงจะเท่าไหร่เลยทีนี้ค่าประกันตัวมึงจะเท่าไหร่แหละทีนี้ ศาลจะสั่งลง กูว่าสั่งลงแน่นอนในความคิดของกูไม่รอด ไม่รอด แปลงแรกยังมีแปลงที่สองอีกทีนี้ อ่าป้ายก็มารัวๆนี่แหละกูบอกไว้เลยนะ <laughs> เออนะอย่าพาลูกความเข้าคุกนะ จะบอกว่าไม่รู้ความจริงนะเอาให้ดีนะ เอาเอาให้ดีนะ อย่ามาโทษลูกความนะไม่เอานะ หืม ถ้าไม่ผิด จะไปขอความไปทำไมก็สู้สิ ฮะ อืม ถ้าล้อหมุนจะโทรหานะ นายช่างนะคะครับผมนะ เออนะครับนะเห็นไหมล่ะ ออกมาพูดความจริงบ้าง นะ เดี๋ยวจะพาอีนี่ติดคุกทีนี้ อ่าจะพาอีนี่ติดคุกทีนี้ค่าปรับจะเท่าไหร่ล่ะครับ อ่า <coughs> แล้วอะไรครับ อ่าบักไหลมึงมี มึงมีคลิปวิดีโอมึงมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ่าทำไมมึงไม่ให้ล่ะ หืม ทำไมไม่ให้อะไรหลักฐานกับเจ้าหน้าที่เขา มึงจะเก็บมันไว้ทำไม อ่ามันทำกับมึงขนาดนี้แล้วมึงจะไปเก็บมันไว้โอ้ยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ เขาไม่ได้ปานีมึงนะ เออมึงจะเอายังไงทีนี้ มึงเฮ็ดจะได้บัดนี้
โมโหความสิเฮ็ดมาหากูก็ได้
อืมมึงจะเข้าไปหากูเลยนะกูจัดแม่มันให้เลยกูหมั่นไส้มานานแล้วนี่มันจะเก่งทำไรวะ <laughs> มันจะเก่งขนาดว่าหลักฐานไหมกู อ่า หลักฐานไหมกู นะ อืมเดี๋ยวกูมีไลน์อยู่ อืมกูมีไลน์อยู่ เดี๋ยวจะให้ จะทำยังไงยังไงต่อ
เอาละ บ่มีหยังบ่มีหยังล่ะ
อืมมึงตายแน่กูบอกมึงเลย
มึงมาหากูโลด
มึงเล่นกับกูมึงเล่นกับกูมึงมึงเล่นกับกูมึงอย่าเล่นกับกูกูบอกแล้วนะ บักหัวลูกมิตรเอาตัวให้มึงรอดก่อนนะ เอาตัวมึงให้มันรอดก่อน อ่าเอาตัวมึงให้มันรอดก่อนนะ อืม
มึงอ่ะ
อืม
ก็แค่ก็แค่ถมถุยคนไปวันด้อยค่าคนไปวันวัน
ใช่ถมถุยคนไปด้วยค่าคนเป็นวัน
มึงก็ทำได้แค่นั้นแหละ
ทำได้แค่นั้นแหละกระจอก
ชีวิตมึงดีแค่ไหนวะ
มีแค่ไหนครับบ้านเช่ามีอะไรบ้างครับ
อืม
รถก็ไปเอารถเขามาทีนี้ ไปเอารถผู้หญิงมาจริงหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะ
มีผู้หญิงซื้อให้หรือเปล่า
มีผู้หญิงชื่อให้หรือเปล่าครับ
เออ
ไปหลอกลวงเขามาหรือเปล่าจริงหรือไม่
ไปหลอกลวงเขามาหรือเปล่าหรือเปล่า
ฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะบาปกรรมเวรครับ ไปซ่อมหรือยังรถนะฝั่งขวานั่นนะตอนนี้ก็ดิ้นตาหาเงินนะไปหลอกเอารถผู้หญิงมาหรือเปล่าครับ ฮะ พูดความจริงหน่อยสิ อยู่แถวไหนนะ แถวทางไปอากงอากาศหรือเปล่านะไม่รู้นะ
สุขสำราญอากาศอะไรทางนี้หรือเปล่าเออแถวๆนั้นหรือเปล่าเออ
เนี่ยนี่ก็ไม่รู้นะ อ้าวกล้าทำได้ลงคอเนาะไปหลอกเอารถเขามาหรือเปล่าฮะ ไอ้หามึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง นะ ไปหลอกเอารถผู้หญิงมาหรือเปล่า หืม ผมไม่มีปัญญาซื้อใช่ไหม โอ้ยตายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี อ่า
อันนี้เหรอที่ไปด้อยค่าคนนู้นคนนี้
อ๋อไปด้วยค่าคนนั้นคนนี้
ชีวิตมึงก็แค่นี้เองเหรอ
ชีวิตไอ้เขามีปัญญาขี่รถเป็นล้านแต่มึงไม่มีปัญญาไง
<laughs>
ปัญญาคนเรามันต่างกันแต่ไปด้วยท่าเขา อันนั้นแหละครับเว้าขวัญคน ไปเว้าพื้นคนคือภาษาบ้านเฮาเนาะไปเว้าพื้นคนเว้าขวัญคนตัวเองไม่มีปัญญา ไปนอนปีเว้าขวัญคนเอาเขาก็ได้ขี่รถจังซั่นก็ได้ขี่รถแต่ไปเว้าแต่กับปัญญาเขาแม่นบ่ล่ะ
เขามีปัญญาคิดได้ขี่
ก็มีปัญญาแม่นบ่
เออ
จะไปย่านะมึงส่งงวดน้ำเขาตี ฮะ มึงไปส่งงวดน้ำเขาที่บักฮามึง มึงมีปัญญาซื้อเหมือนเขาไหมล่ะตัวเองไม่มีปัญญามาพูดให้เขาโอ้ยตีนทางปากมึงดิเนาะ
ว่าเขาไปกินหั่นกินนี่จังซั่น
น่าใช่ไหมล่ะ
เออมึงบ่มีปัญเงินเขาเขาหามาเขาอยากกินกันสิเป็นหยัง
แต่ก็เงินเขาเนาะ <coughs> บัดมึงไปกินเด
อืม
มันก็เรื่องของมึงใช่ไหมล่ะปัญญาเขาก็จะไปกินพวกมึงนั่นน่ะกินหรูอยู่อยู่แพงอย่างนั้นอย่างนี้เอา บัดนี้ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเอาไปคืนเขาซะรถน่ะมันไม่ได้บาปกรรมเวรพระอยู่ในคอน่ะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรหรอกนะ
โอ้ยพระเจ้าเจ้าอันนั่นอยู่หั่นดิ
อืม
เจ้าให้เศร้าอยู่หั่นดิพระ
ฮะ มาโอ้เช่าผ้าเช่าเจ้าแล้วบอกวันนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องหาเงินไปจ่ายค่าซ่อมรถเขาทีนี้ เออ ไปชนรถเขามา ทำไมถึงขึ้นไลฟ์บ่อยครับ หางานหานั่นนะนี่เลยตอนนี้
ตอนนี้หาประเด็นให้เป็นเรื่องให้เป็นราว
จะให้เป็นคดีความ หาประเด็นให้เป็นเรื่องเป็นราวหาเงินอะไรครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ค้าความ
หรือไม่
ค้าความหรือไม่ อืมจริงหรือเปล่า ไปจ่ายเขาซะ เอารถไปคืนเขาซะไม่ใช่ของตัวเองมันเป็นแบบนั้นละบาปกรรม นะ ไปหลอกเอารถผู้หญิงมา โอ้หน้าตัวเมียเนาะมึงเนาะเจ้าชายกำมารอเนาะใส่สูทผูกไทโอ้กูก็เพิ่งเห็นในทีวีเนาะหลอกผู้ยงผู้หญิงอันนี้ก็เหมือนกันแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ใส่สูทผูกไท
ป่านอันข่าวดังๆนี่นะ
อ่าดูดีดังๆ
มีฮอตรถอีหยังก็เอามาละ
อืมมี มีฮอดอะไรขบวน
รถนำขบวน <laughs> โอ
มีฮอดขบวนรถนำขบวนโอ้ยครับพี่น้อง เอฟซีเห็นไหม
้ย ใส่แต่งยศ
นี่แหละครับ
เต็ม บัดใดแท้เป็นหยัง
เอ่อถือว่าเป็นความรู้เอ่อผู้มีความรู้ทางด้านกฎหมายจะมีคนเชื่ออย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่ นะ เออใส่สูทผูกไทแล้วมันนี่แหละครับจอมโจรในเครื่องแบบก็เรียกจอมโจรในเครื่องแบบนะ อ่ามันน่ากลัวกว่าคนธรรมดา อืมเจ้าเห็นอะไรนี่ มารหน้าทองบอกเฮ้ยเจ้าเห็นมาร <laughs> มารหน้าทองอ่านี่นะครับเขาเรียกว่าจอมโจรในเครื่องแบบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ